สวัสดีครับผมบอยรถสวยมือสองนะครับอีกหนึ่งรถเด่นแนะนำนะครับกับกระบะยกสูงขับ2นะครับจากค่ายดังนะครับ isuzu นะครับ Highlander 1.9 นะครับแคปเกียร์ธรรมดานะฮะรถเด่นปี 2020 นะฮะราคาตัวรถอยู่ที่ 550,000 กับ 5,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมีบริการจัดเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะฮะสนใจเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดรถก่อนนะครับว่ามีความน่าสนใจและก็จุดเด่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะครับ อันนี้เป็น All New isuzu D-Max แล้วนะครับตัวรถได้สีขาวนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดขายรับประกันสภาพนะครับ ข้างหน้าสวยมากนะครับเส้นสายโฉบเฉี่ยวนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถนิดนึงนะครับ จุดเด่นแล้วความน่าสนใจของตัวเขานะครับ โคมไฟหน้าแบบดุๆนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม Daytime Running Light นะครับ ช่องดักลมนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ พร้อมสปอตไลท์แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะฮะ ตัวรถสีสวยนะครับเหลี่ยมสันรถคมหมดนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะครับ ใครหากระบะแคบยกสูงนะครับขับ2นะครับคันนี้ขอแนะนำเลยนะครับ ตัวรถวิ่งน้อยนะครับมาอยู่ 20,000 กว่าโลเองนะฮะ ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับสวยๆจาก isuzu นะฮะ ยางดีนะครับ ผิวพรรณตัวรถสีสวยหมดนะฮะ รายละเอียดรถดีเลยนะครับหนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับ ผมพาดูรายละเอียดรอบๆคันรถกันนะฮะให้ดูความน่าสนใจแล้วก็จุดเด่นของเขานะครับผิวพรรณของตัวรถนะครับสีนะฮะ แชสซีสวยๆนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดขายและประกันสภาพนะฮะ ล้อแม็กสวยๆนะครับเป็นลายแบบก้านคู่นะครับ5แฉกนะฮะ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ อีกหนึ่งเสน่ห์ของ isuzu เขานะฮะ เป็นแบบแนวตั้งนะครับแล้วก็เส้นสายกินลึกเข้าไปด้านข้างเลยนะฮะ สวยนะครับตัวรถสวยเลยนะครับสีเสือผิวพรรณดีหมดเลยนะฮะตัวรถสีเดิมหมดนะครับ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเหลี่ยมมุมด้านหลังของเขานิดหนึ่งนะฮะให้ดูจุดเด่นแล้วก็เสน่ห์ของตัวรถนะฮะ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะฮะ สนใจจะสอบถามโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดการซื้อนะครับแบบไหนซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ ผมพาดูรายละเอียดรอบๆคันรถกันนะฮะ เดี๋ยวผมถอยให้ดูภาพรวมของตัวรถตรงเหลี่ยมมุมนี้อีกนิดนึงนะครับ กับ isuzu นะครับ Highlander 1.9 Cab นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับรถเด่นไมล์น้อยปี 2020 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดด้านในนะครับว่ามีจุดเด่นและความน่าสนใจยังไงนะครับ ดูรายละเอียดภายในห้องโดยสารกันนะฮะ เริ่มที่แผงข้างประตูก่อนนะครับแผงข้างประตูไม่มีริ้วรอยนะครับวัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนจะบุด้วยสักหลาดนะครับให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับเท้าแขนแล้วก็จะนุ่มนะฮะ ไม่มีริ้วรอยนะครับแผงควบคุมกระจกนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำมาให้นะฮะ แผงหน้าปัดสวยๆนะครับด้วยรถปีใหม่อยู่แล้วนะฮะ รายละเอียดรถดีเลยนะครับ แล้วก็แบบที่บอกไปไมล์น้อยนะครับวิ่งอยู่ 20,000 กิโลนะครับ ผ้าหลังคาสวยๆนะครับไม่มีช้ำนะฮะ อีกหนึ่งจุดเด่นของ All New Isuzu เนี่ยคือเบาะนะฮะรูปทรงเบาะนะครับเป็นแบบสปอร์ตแล้วนะฮะ มีโอบกระชับทางด้านข้างมีปีกนะครับแล้วก็มีหนุนไหล่ให้นะฮะตัวเบาะสวยเลยนะครับ หนึ่งในรถ หนึ่งในจุดเด่นของ Isuzu นะครับ นี่นะครับทรงเบาะนะฮะแบบสปอร์ตนะฮะ สวยนะครับรายละเอียดรถดีเลยนะครับไม่มีช้ำนะฮะ พวงมาลัยก็ทรงสปอร์ตแบบ3ก้านแล้วพร้อมระบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ แล้วก็เป็นแบบ Open Cab แล้วนะฮะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อีกนะฮะ นี่นะครับ เรียกว่าหนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลยนะครับให้ความคุ้มค่านะครับแล้วก็รายละเอียดดีไมล์น้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการทำงานของระบบไฟฟ้าแบบคร่าวๆภายในรถยนต์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่ห้องโดยสารด้านในกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เข้ามาในส่วนของห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับผม นี่เราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะ โอเคครับผม ตัวรถไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 24,000 กิโลนะครับมาตรวัดเนี่ยเป็นแบบทรงกลมนะครับดูง่ายอ่านง่ายนะครับด้านซ้ายเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นระดับบอกความเร็วส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น digital display บอกข้อมูลตัวรถทั้งหมดเลยระดับความร้อนเครื่องยนต์น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ระยะทางนะครับพร้อม ความเร็วรถด้วยนะฮะ หน้าจอนะครับเป็นแบบ touch screen แล้วนะฮะพร้อมกล้องถอยในตัวนะฮะ มีมาให้จากโรงงานก็เรียกว่า option เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ ความคมชัดของกล้องนะฮะ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกแบบที่เราคุ้นเคยนะครับมีความทนทานแล้วก็ใช้งานง่ายนะฮะ ความแรงลมเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับได้บนพวงมาลัยเลยนะฮะ เรียกว่า option เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้นะครับไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับให้การตอบสนองที่ดีทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะครับ คือวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็รอบต่ำลงทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่ก็คือหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับ รายละเอียดรถดีนะฮะ หนึ่งในรถเด่นน่าใช้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับแล้วก็ ให้การปรึกษาในการออกรถฟรีนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามไว้ในใต้คลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอารมณ์ ตัวรถกันนะฮะ โอเคนะครับหนึ่งในรถเด่นน่าใช้ครับเดี๋ยวเราออกไปดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแบบที่บอกไปตัวรถเนี่ยขายรับประกันโครงสร้างนะครับตัวรถโครงสร้างเดิมหมดไม่มีชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำนะครับ ผมให้ดูโครงสร้างของภายในห้องเครื่องก่อนนะฮะ รายละเอียดนะครับ ต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ โอเคครับผม เครื่องยนต์ขนาด 1.9 นะครับ บวกกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแบบที่บอกไปนะครับ ให้ความประหยัดนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ประหยัด นะฮะ เรียกว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียด ถอยให้ดูภาพรวมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสรุปรายละเอียดให้ฟังทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราถอยดูภาพรวมตัวรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของ All New Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Highlander นะครับ รถเด่นปี 2020 ไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับ ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 550,000 กับ 5,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ สนใจในโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ 089-770-8854 ผมบอยรถสวยมือสองนะครับ ดูแลวชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ มีอะไรสงสัยในการออกรถนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับ มีบริการไฟแนนซ์จัดเซ็นถึงที่นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยออกรถได้สบายๆเลยนะครับ อยากดูมุมไหนเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงผมขอฝาก isuzu Highlander 1.9 นะครับ Highlander นะครับ ตัวนี้นะครับ ปี 2020 ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ